สวัสดีครับอยู่กับ FINK TV ครับผมสำหรับวันนี้อาจารย์โอสุผมกับเพ Slow Dish ซึ่งความยากจะเป็นบาเซราโกนิก แล้วแบบ6ดาวผมเล่นนะทำเปิดมโนเฟลครับผมแต่ว่าเพื่อความบอกว่าแต่ทะลดแบบความฮา นะ สกิปไป พลาดเยอะแน่นอนพลาดเป็น100กว่าตัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตึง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  ช่วงนี้มันจะง่าย โอเค DK Respect Our อะไรอะไรนั่นแหละเออ Fellow Gamer ไม่ยิงก็ขออภัยอะ R O เฮ้ย N L เฮ้ย ตาลายหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยที่ผมจะโดนโนเฟล K R No A U เด็กที่เกียจโน้ตจำเพราะว่าอะไร <laughs> ตืด S K ฮ่องกง T W ไต้หวันภาษาจีนป่ะ โอ้ย อะไร C A แคนาดา J P ไอ้วะอูชินเดรุนานิ ไอ้สัตว์เอ็กซ์รัว เฮ้ย ตาลายเว้ย D E อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น You're welcome. ชิโนได้บาเช อาจารย์5300ตัว มา รอกันว่าเปิดได้อะไร มอนสเตอร์ผมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ